คนโสดค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ แป้งก็เปิดไพ่เตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คนโสดชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน ตอนนี้สถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้คุณรักตัวเอง รักตัวเองที่สุดเลย รักตัวเองที่สุดเลย จากที่เจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องของความรักมามากนะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเคยพูดคุยกับใครคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นคนที่อายุน้อยกว่า นะคะ หรือมีใครคนหนึ่งที่เป็นคนอายุน้อยกว่า เข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ระหว่าง คนคุยของคุณหรือคนรักของคุณที่คุณเคยมีก่อนหน้านี้ คุณเองก็เลยตัดใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะเดินหน้า นะคะ พยายามที่จะเดินหน้า แล้วก็ไม่หันหลังกลับไปหาเขาอีกแล้วนะคะ แต่เขาคนนั้นเป็นอย่างไร เหมือนเขาก็เหมือนพยายามที่จะกลับมาพูดคุย แล้วก็อธิบาย ให้กับคุณฟังนะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะคะ แต่คุณเลือกที่จะแบบเงียบ แล้วก็ปกปิดความรู้สึกต่างๆนะคะอ่ะทีนี้สถานการณ์หนึ่งคือความสัมพันธ์ของคนที่คนโสดโสดมานานมากแล้ว มีเด็กคนนึงค่ะ คนที่อายุน้อยกว่าเนี่ย พยายามที่จะเข้ามาคุยกับคุณ มาทำความรู้สึกดีๆให้กับคุณ แต่มันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นเองนะคะ มาแค่แป๊บๆทำให้คุณรู้สึกดี แต่สุดท้ายแล้วคุณไปจับได้ว่า อ้าว มีแฟนแล้วนี่ มีคนรักอยู่แล้วนี่ มันก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ความรู้สึกของคุณมันยิ่งเฟลเข้าไปใหญ่เลย นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูต่อเรื่องแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนคนโสด คุณกำลังจะเจอความรักครั้งใหม่ค่ะ บางคนอาจจะได้เจอจากทางโซเชียลมีเดียนะคะ ทางออนไลน์ มีการได้พูดคุยกัน นะคะ มีการได้พูดคุยกันนะคะ แล้วก็คุยกันแบบเงียบๆ คนคนนี้จะเป็นคนค่อนข้างที่อาจจะเป็นคนป๊อป มีเสน่ห์หรือมีชื่อเสียงในองค์กรองค์กรนั้น หรือ แบบสมมติยกตัวอย่าง OnlyFans ไหมหรือว่าแบบใน TikTok คนนั้นไลฟ์อยู่แล้วเขาโดดเด่นมากเลยอะไรเงี้ย เป็นคนที่มีชื่อเสียงพอสมควรในระดับหนึ่งนะคะคุณจะได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความสัมพันธ์กันนะคะ ได้พูดคุยกัน ความสัมพันธ์จะเริ่มต้นจากการตกลงกันแบบเป็นเพื่อนๆกันไปก่อน นะคะคุณอาจจะมีเพื่อนผู้หญิงนะคะ คอยเป็นแม่สื่อแม่ชักให้ก็ได้ก่อนในเรื่องของอาจจะเจอทางออนไลน์ละหนึ่ง หรือว่าเจอเพื่อนผู้หญิงที่ เป็นสื่อกลางให้คุณได้เจอกับความรักครั้งนี้ ทีนี้ว่าดูว่าความรักครั้งนี้เนี่ยเขาคนใหม่คนนั้นนะคะ ที่จะเข้ามาคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ Page of Coins โอเค ชัดเจนนะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณก็คือว่า เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นไปแบบเรื่อยๆ แบบช้าๆ แบบมั่นคงนะคะ แล้วก็เหมือนโยนหินถามทางไปอะนะคะ บุคคลคนนี้ดูแล้วน่าจะชอบ challenge ความสัมพันธ์ หมายถึง เป็นคนที่ รักกันผจญภัยในเรื่องของความสัมพันธ์หรือชอบความสัมพันธ์ที่มันตื่นเต้นหรือว่าไม่ต้องรีบร้อนไปเรื่อยๆค่อยศึกษากันค่อยพูดคุยกันเขาชอบความรักที่เป็นไทม์ไลน์แบบสวยงามอะไม่อยากให้มี toxic ไม่อยากให้มีทะเลาะ นะคะ และทีนี้ส่วนตัวคุณล่ะ Knight of Wands ต้องเคลียร์กับคุณก่อนละ โอเคค่ะจริงๆคุณก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับเขา คนใหม่คนนี้นะยังไม่เปิดใจเท่าไหร่แต่คุณก็ เปิดโอกาสใช้คำว่านี้เปิดโอกาสแต่ยังไม่เปิดใจเต็ม 100% เพราะว่าเรื่องของคนรักเก่าของคุณนะคะมันยังติดอยู่ในความรู้สึกคุณพยายามที่จะ move on ขอดูเรื่องคนรักเก่าหน่อย คนรักเก่ากลับมาอีกมันก็เลยยิ่งทำให้ตัวคุณแบบ สับสนมึนงงวุ่นวายไปหมดนะคะว่าเอ๊ะมันไปในทิศทางไหนกันแน่นะคะเนี่ยเขาพยายามกลับมา ใช้เหตุและผลเพื่อที่จะคุยกับคุณแล้วเขาจะกลับมาทำไมคนรักเก่าถ้างั้นถามหน่อย The World อยากกลับมาเป็นคนรักกันอีกครั้งหนึ่งอยากกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายพอเขากลับมาแล้วใช่ไหมเขาก็ทำไม่ได้อย่างที่พูดเนี่ยกลับมาแล้วก็ยังทำตัวเหมือนเดิมไพ่ The Fool ก็ยังจะไม่แคร์ นะคะยังไม่แคร์เหมือนกลับมาแป๊บเดียวประเดี๋ยวประดาวเหมือนตอนนั้นต้องการเรามากอยากต้องการเรามากสุดท้ายความสัมพันธ์ก็เลยจบที่ว่า กลับมาแต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันดูจริงจังได้เลยไพ่หนึ่งดาบ แถมยังมีอุปสรรคในเรื่องของความรักติดพ่วงมาด้วยคือเรื่องอะไรบางท่านคุยกับชาวราศีเมษลัคนาเมษเขาเป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นี้ นะคะและปล่อยให้คุณคอย นะคะแล้วบางทีทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ toxic กับการที่ต้องคอยคนคนนี้อยู่เรื่อยไปนะคนรักเก่าของคุณคนคนนี้ นะคะบางท่านคุยกับชาวต่างชาตินะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์เพิ่มเติมของคุณอีกนะคะว่าและหลังจากนั้นความสัมพันธ์ของคุณทั้งหมดโดยรวมเลย1ใบจะเป็นอย่างไร คุณจะไม่ให้ใครเข้ามาอยู่ในหัวใจของคุณสักเท่าไหร่หรอกค่ะทั้งคนใหม่คนเก่า นะคะแต่คุณก็จะไม่ทำร้ายใครนะคะแต่คุณจะเลือกที่จะพูดในจุดยืนของคุณเนี่ยเห็นไหม ตอกเสาลงไปเลยแบบจุดยืนของฉันคืออย่างนี้คุณจะบอกให้ทั้งสองคนรับรู้ทั้งคนรักเก่าและคนรักใหม่อย่างชัดเจนให้เขารู้ว่าฉันเป็นอย่างนี้ฉันเป็นแบบนี้เธออย่าก้าวเส้นหรือก้าวล้ำเข้ามาเพราะไม่งั้นฉันจะแย่ฉันจะเฟลจิตใจฉันจะอ่อนแอประมาณนี้เลย นะคะชัดเจนมากคุณมีจุดยืนอย่างชัดเจนเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องเจ็บปวดนั่นเอง นะ อ่ะโอเค ดูคำแนะนำเพิ่มเติมหน่อยค่ะพิเศษให้กับคุณ2ใบ โอเคค่ะ Six of Swords ไพ่มีหน้าที่ทำนายและบอกด้วยชัดเจนมากคุณจะ move on จากความสัมพันธ์เก่าได้และคุณกำลังจะเจอความรักใหม่ที่สดใสกว่าเดิมและดีกว่าเดิมค่ะ จักรวาลกำลังมอบรางวัลให้กับคุณนะคะเพื่อให้คุณได้เจอความรักใหม่คนใหม่คนนี้ที่จะเข้ามานะคะเขาจะมอบความสุขความรักให้กับคุณ ไม่สร้างบาดแผลให้กับคุณอย่างที่เป็นแล้วนะคะอ่ะโอเค ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับคนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ สถานะไม่ชัดเจนค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนแป้งเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสถานการณ์ปัจจุบันของความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ย เป็นศาลาคนเศร้าใช่ไหม <laughs> ต่างคนต่างมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาแล้วก็ได้มาพูดคุยกันนะคะแต่ว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนต่างฝ่ายต่างก็ก้ำกึ่งๆเนาะว่าจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจนะคะแล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือคุณเป็นคนรักเก่ากันมาก่อนแล้วกลับมาคุยกัน นะคะแต่ก็เหมือนตอนนี้พยายามอยู่ในช่วงของการปรับตัวนะคะเหมือนคนคนนี้อยากให้คุณเขาพยายาม สถานการณ์ของคุณคือการปรับตัวและปรับมานานมากแล้ว ปรับจนแบบว่าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันนานจังเลยนะกว่าจะได้สถานะเนี่ยดูแล้วมันปรับนานจังเลย นะคะ ตัวคุณเองก็เหมือนพยายามเปิดเผยอย่างหมดเปลือกไปเลยเปิดเผยกับเขาไปแล้วว่าเป็นอย่างนี้ฉันเป็นแบบนี้นะคะแต่คนคนนี้ก็เหมือนกับมีทีท่าที่จะเบรกตลอดเวลาสมมติคุณเริ่มที่อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เขาก็จะเบรกตลอดว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างนี้นะยังไม่ต้องผูกมัดอะไรและหลังจากนั้นมีเหตุการณ์ก็คือว่ามีผู้หญิงหรือผู้ชายหรือบุคคลปริศนาเข้ามานะคะมาพัวพันกับเขาอีกนะคะคุณรู้มาจากทางโลกออนไลน์นะคะหรือว่า จากเพื่อนของเขาที่เขาพาคุณไปเจอก่อนหน้านี้คุณสนิทกันมากพูดคุยกันได้ทุกเรื่องนะ พอไปเจอไปพบไปเห็นว่าบุคคลเนี้ย เข้ามาวนเวียนกับเขาคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันคืออะไรกันแน่ขอดูหน่อย Queen of Swords คือใคร Queen of Swords คือใคร ไม่ได้มีแค่คนเดียวด้วยก็มีสองถึงสองคน โอเคค่ะ แต่ว่า เป็นไพ่ Hierophant เนี่ยนะหมายถึงว่า เป็นเพื่อนร่วมงานนะคะแต่ว่า คนทั้งสองคนนี้ที่เข้ามาจะเป็นคนที่อายุมากกว่าอายุเท่ากับเขาและเป็นรุ่นน้องเนี่ยอาจจะแอบชอบเขาอยู่ นะคะแล้วก็พยายามจะเข้ามาแบบ มาแอลมาคุยกับเขานะ แต่ไพ่ก็บอกว่าสุดท้ายเรื่องราวเหล่านี้จะถูกเคลียร์นะเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะเคลียร์ตัวเองให้คุณรับรู้ว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเกินเลย นะคะ แล้วก็บอกถึงอุปนิสัยของคนคนนี้ด้วยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวที่สูงมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปล้ำเส้นเขาอ่ะเขาก็จะเงียบใส่เราหรือว่าทำสงครามเย็นใส่เราทันทีคุณก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ จะต้องทำยังไงกับเขาคุณพยายามที่จะล้วงลึกเข้าไปในจิตใจของเขาเขาก็พยายามที่จะเก็บตัวใส่คุณนะคะไม่เคยบอกเขามีความลับอะไรไหมคนนี้ Five of Wands ความลับไม่มีหรอกค่ะแต่ความลับของเขาก็คือว่าเขาไม่สามารถรักษาความสัมพันธ์ของคุณได้ เขาไม่สามารถที่จะรู้ว่าได้รักษาความรู้สึกของคุณได้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นี้จะถูกพัฒนาต่อไปเป็นแฟนกัน นะคะหรือเป็น relationship นั่นเองเขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถทำได้เขาก็เลยคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันไปแบบวันต่อวันดีกว่าคงจะเซฟที่สุดปลอดภัยที่สุดระหว่างคุณกับเขา นะคะเขาคิดว่ามันคงยุติธรรมที่สุดแล้วขอดูภายในจิตใจลึกๆของเขาหน่อย เขาคิดอะไรอยู่กับความสัมพันธ์ตรงนี้คะ The Devil มันจะมีแค่ความหลงนะบางท่านคุยชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะเขาหลงคุณนะคะ ในลึกๆของเขาเขายังแค่ลุ่มหลงอยู่ยังไม่ใช่ความรักนะคะแล้วในใจของคุณล่ะ ในใจของคุณคะ คุณคิดยังไงกับสถานการณ์และเหตุการณ์ตรงนี้คะ Queen of Coins คุณคิดจริงจังนะเนี่ย แต่ว่าในขณะเดียวกัน ว้าวไพ่บอกว่าตัวคุณเองเหมือนรู้ว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดา คุณรู้ว่าคุณกำลังเล่นกับไฟอยู่ กับคนคนนี้ นะคะ คุณกำลังรู้ว่าคุณกำลังเล่นกับไฟอยู่ นะคะ ประมาณนี้ทีนี้มาดูแนวโน้มกันดีกว่าแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะคะบางท่านคุยชาวราศีตุลลัคนาตุล นะคะ King of Swords สองใบนี้คืออะไร Page of Coin โอเคพวกคุณนะคะมีการจะได้มานั่งจับเขาคุยกันเพราะมันจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นคุณอาจจะไปเจอเขาหรือไปพบกับเขาโดยบังเอิญนะคะมีเหตุการณ์โดยบังเอิญที่คุณไปเห็น เขาซ่อนความลับอะไรบางอย่างเอาไว้แล้วคุณไปเห็นไปเจอก็เลยมีโอกาสก็เลยตกลงกันว่าขอนั่งจับเขาคุยกันความลับนั้นคืออะไรอ่ะ โอเคบางท่านไปเจอว่าเขาเคยแต่งงานแล้วแต่ยังไม่หย่าหรือยังอยู่บ้านเดียวกับคนรักเก่าอยู่หรือยังมีการไปมาหาสู่กับครอบครัวคนรักเก่าอยู่นะคะอันนี้เนี่ยบางท่านบางคนนะคะหรือยังมีการ พูดคุยกับเรื่องของคนรักเก่าหรือคน คนหนึ่งที่เคยมีความสัมพันธ์กันแล้วก็แต่ไม่ได้ตกลงปรงใจกันแต่ก็ยังมีความสัมพันธ์กันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเฟรนวิทอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในบางท่านบางคนโอเคคุณไปเมื่อคุณไปรู้ความลับตรงนั้นแล้วก็มีการได้จับเข่าคุยกันนะคะจับเข่าคุยกันและหลังจากนั้นการพูดคุยจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อ การพูดคุยเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวแบบนี้ การพูดคุยของความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนต่อ เขาเองก็จะเปิดเผยกับคุณนะแต่ก็อาจจะพูดไม่หมดทุกเรื่องนะคะแล้วก็จะมีการบอกให้คุณตัดสินใจเลยว่าจะเอาไปในทิศทางไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เขาจะขอ ใช่ไหมใช่ใบนี้ไหมถูกต้อง นี่ไง The Sun สิ่งหนึ่งที่เขาจะขอคืออยากขอให้คุณยังอยู่ในชีวิตของเขา นะคะเขายังอยากขอให้คุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะจากเหตุการณ์นี้แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปคุณจะตัดสินใจแบบไหน Strength คุณจะให้โอกาสเขาแต่คุณจะตั้งกฎเหล็กขึ้นมาและให้โอกาสเขาบางท่านคุณชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ส่วนตัวเขาจะทำยังไง เมื่อคุณตั้งกฎ Three of Coin โอเคเขาตกลงที่จะอยู่ในสถานการณ์ตรงนี้อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะเขายังไม่อยากจะไปไหนนะคะและจากเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ขอดูความคิดของคุณหน่อย นะคะคุณคิดยังไงกับมันกันแน่ Knight of Swords คุณจะระวัดระวังตัวมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมจะไม่ ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นรักซ้อนอยู่แล้วสถานะไม่ชัดเจนรักซ้อนซ้อนอีกซ้อนแล้วอยู่แล้วตัวคุณเองก็มีตัวเขาก็มี หรือซ้อนอยู่แล้วคือคุณมีตัวเลือกเขามีตัวเลือก คุณเองก็จะเริ่มเหมือนกับแบบว่า มองหาตัวเลือกใหม่หรือพยายามดีกับตัวเลือกของคุณที่มีอยู่แล้วนะคะ ทีนี้ดูเขาบ้าง เขาคิดอะไรหลังจากนี้ Seven of Coins เขาก็จะอดทนนะ อดทนแบบ อดทนทำในกฎของคุณที่คุณตั้งขึ้นที่คุณบอกอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นกฎที่แบบรุนแรงมากแต่เหมือนกับว่าเขาจะทำอย่างที่คุณบอกคุณบอกเขานะคะว่าจะให้ทำอะไรแบบไหนจะให้พูดจะให้ทำยังไงถึงจะมีความสุขกันหรือจะหาตรงกลางของกันและกันได้นะคะ นะ อ่ะทีนี้ดูต่อเลยนะคะขออภัยที่ไพ่ไม่เรียงนะถ้าหมอพยายามจะหมอต้องมีสมาธิและโฟกัสกับมันและพูดออกมานะคะเดี๋ยวจะลืมนะเข้าใจใช่ไหมการพยากรณ์ ทีนี้ขอดู message หนึ่งใบที่เขาอยากบอกคุณทิ้งท้ายค่ะ คนคนนี้ โอเค The Lover ชัดเจนมากเลยนะจ๊ะบางท่านคุยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเขารักคุณค่ะแต่สำหรับคุณเขายังมองว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขาอยู่ คุณยังเป็นแค่ตัวเลือกในชีวิตเขานะคะ ทีนี้ดูตัวคุณบ้างอยากบอกอะไรกับเขา The Chariot ชัดเจนมากเลย สู้มาสู้กลับไม่โกงเลยค่ะบางท่าน <laughs> เขาบอกใช่ไหมว่าคุณเขารักคุณเขารู้สึกดีกับคุณอยากไปกับคุณต่อแต่คุณยังเป็นแค่ตัวเลือกคุณเองก็บอกเขาอย่างนั้นเช่นเดียวกันค่ะนักรบมาเลย Chariot นะคะชัดเจนมากๆนะอ่ะโอเคก็ ประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้นะคะกับ สถานะ ไม่ชัดเจนเนาะดูคำแนะนำดีกว่านะคะขอสักหนึ่งใบหน่อย ให้กับคุณเลยนะคะขอคำแนะนำหนึ่งใบให้กับคุณค่ะ Queen of Cups จุดอ่อนของคุณคือความลังเลคือ จุดอ่อนของคุณคือชีวิตคุณน่ะมันจะพังอ่ะถ้าเกิดว่าคุณน่ะ คือง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่ ถ้ามีความรักอ่ะ ถ้าความรักมัน toxic อ่ะชีวิตรอบตัวคุณจะแบบโอ้ยไปไม่เป็น ฉะนั้น ความลังเลสำหรับคุณมันไม่เป็นผลดีสำหรับตัวคุณเองไพ่เลนแนะนำว่าเป็นราชินีถือถ้วยเนี่ยคือถ้วยที่ยืที่แบบถือแล้วก็มองอยู่งั้นอ่ะ คิดอะไรก็ ทำตาม ในสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันจะมีผลดีกับตัวเองอย่าให้ความรักมาทำให้ตัวคุณอะ มืดบอดไปในทุกๆด้านหรืออย่าให้ความรักมาเป็นผลกระทบให้กับคุณต้องพังในทุกๆเรื่องนะคะ ตัวเขาคำแนะนำหนึ่งใบ Four of Coins เนี่ยมีปัญหาและอย่าหนีปัญหาแค่นั้นเลยคนคนนี้ มีปัญหาแล้วชอบเก็บตัวเก็บกักเก็บปัญหาไว้นะคะไม่ได้ป้องกันให้มันดีขึ้นมันไม่ใช่วิธีการป้องกันให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ โอเคเลยนะอ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะประมาณนี้กับสถานะไม่ชัดเจนชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ คนมีคู่ค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะแป้งเปิดไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วสถานการณ์ของคนมีคู่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน Five of Coin คุณมีปัญหากันเรื่องของการเงิน นะคะอ่ะ เรื่องของการเงินอย่างแรกเลย นะคะในบางท่านบางคนน่ะคนรักของคุณอาจจะเอาเงินไปลงทุนหรือว่าไปทำอะไรบางอย่างแล้วเกิดไม่ประสบความสำเร็จนะคะก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องของการเงินมานิดหน่อยแล้วคราวนี้มันลามไปเรื่องอื่นๆด้วยนะคะเขาเองอาจจะไม่ฟังคุณไม่ได้รับฟังคุณสักเท่าไหร่ นะคะไม่ได้รับฟังคุณไม่ได้ฟังคุณสักเท่าไหร่แล้วเหมือนกับว่าเอาเงินไปลงทุนอีกเอาไปทำเรื่องเสียหายๆอีกโดนโกงมาอีกคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่เข้าท่าแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณก็เลยมีการพูดหรือยื่นคำขาดอะไรบางอย่างหรือคนรักของคุณนำเครดิตของคุณอะไปทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงมาก็เลยทำให้เป็นเหตุชนวนที่ทำให้คุณทั้งสองคนอะทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วก็มีปัญหากัน นะคะ ในบางท่านบางคนคุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานรับราชการนะคะแต่ว่าเหมือนแฟนของคุณหรือคนรักของคุณนำชื่อเสียง นำความเดือดร้อนมาให้คุณได้ก่อนหน้านี้เนาะ นะคะแล้วก็ในอีกกรณีหนึ่งก็คือว่า คนรักของคุณเนี่ยถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็คือเขาพักหลังมาเขาใช้เหตุผลกับคุณมากมากๆกดดันทุกทาง ความรักที่เป็นแบบ passion ความนุ่มนวลอ่อนโยนมันน้อยลงมากมากๆเลยนะคะเนื่องด้วยอาจจะสืบปัญหาตรงที่ว่าถ้าคุณเป็นคนที่มี ลูกด้วยกันอยู่แล้วมีปัญหาเรื่องลูกเข้ามา ลูกหลานลูกของคุณอาจจะ ดื้อและช่วงนี้ก็เลยทำให้มีปัญหาทะเลาะกันนะคะแต่ถ้าบางคนที่อยู่ใน บริบทของการเป็นแฟนกันอยู่ยังไม่สร้างครอบครัว เหมือนเขากดดันคุณมากเลยในช่วงนี้อยากให้คุณเป็นอย่างนั้นให้คุณเป็นอย่างนี้ นะคะ ใช้เหตุและผลกับคุณมากใช้หลักการกับคุณเยอะมากเลยนะคะตัวคุณเองก็เหมือนพยายามที่จะแบบบอกเขาว่าทำก็ทำได้แต่ก็ทำไม่ได้ก็เพราะมันเครียด มันก็เลยทำไม่ได้ นะ มันเป็นเรียกว่าเป็นปัญหาจุกจิกอะเป็นปัญหาจุกจิกมากเลยนะคะ อ่ะแล้วคนรักของคุณเขาคิดยังไง เขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ กับตอนนี้ที่เป็นปัญหาอยู่ Ten of Coin โอ้โหเขาคิดแต่เรื่องเงินเขาคิดแต่เรื่องของการเติบโตของความสัมพันธ์ นี้เขาคิดว่าเงินจะเป็นตัวที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตขึ้น นะคะเขาต้องการสังคม หรือต้องการคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้นะคะช่วงนี้เขาอาจจะมีการไปออกสังคมเยอะไปเจอเพื่อนฝูงไปเจอใครเยอะเพื่อที่หาคอนแทคเพื่อให้ มันดีขึ้นในชีวิตของเขาเขาคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ล่ะเขาจะเอายังไงต่อไปอ่ะคนรักของคุณเนี่ย Four of Swords ถ้าคุณไม่ทำตามที่เขาบอกหรือที่เขาแนะนำเขาก็จะโกรธนะคะ แล้วทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ The Sun เขารักคุณนะจริงๆแล้วอะแต่แค่เขาเอาความเฮี้ยบความเนี้ยบมาลงที่คุณมากเกินไป คุณคิดยังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ Seven of Coins คุณพยายามอดทนกับมันนะคะ คุณคิดว่ามันจะไปได้ในทิศทางที่ดี และมีอะไรอีก Six of Swords เพราะคุณรู้ เพราะคุณก็รักเขา แล้วคุณก็คิดว่าไม่มีใครดีเท่ากับเขาได้ แล้วก็ไปไหนจากกันไม่ได้ คุณทั้งสองคนอาจจะเคยอยู่ในช่วงแบบต่างคนต่างมีมรสุมชีวิต และต่างคนต่างเคยช่วยเหลือกันมานะคะ ก็เลยทำให้เกิดความรักความรู้สึกดี แต่ในขณะเดียวกัน Eight of Swords คุณรู้สึกกดดัน รู้สึกกดดันในความรู้สึกตรงนี้ แล้วก็มีตัวละครเข้ามา อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเขา หรือคนที่เขาเคยรู้จักนั่นแหละ เข้ามาดีลงานกับเขา แล้วไม่มีอิทธิพลกับเขา โทรไปให้ออกไปก็ไปหาอะไรเงี้ย คุณก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยิ่งเครียดหนักเข้าไปใหญ่ เขาจะมีใครไหม เขาจะมีอะไรกับทางนั้นหรือเปล่า ยิ่งทำให้ เกิดภาวะความเครียดเข้าไปใหญ่นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นเลยนะคะ แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา นะThree of Coins พวกคุณอ่ะเป็นอะไรที่อารมณ์ดี จะสามารถเริ่มปรับตัวเข้าหากันได้ แต่ปรับตัวเข้าหากันได้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มาอีกแล้วคำสั่งของเขามาอีกแล้ว หรือว่าคำพูดของเขามาอีกแล้ว หรือเขาอาจจะมีการเปรียบเทียบคุณกับคนคนนั้น ที่เป็นคนใหม่ที่เขา ไม่ใช่คนใหม่หมายถึงว่า บุคคลที่3คนนั้นที่เข้ามามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์ของพวกคุณ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณน่ะมีปัญหากันนะคะ มันเหนื่อยมันล้า คุณเองก็อาจจะไปเก็บตัว แล้วก็เงียบ แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะ หลังจากเหตุการณ์นั้นแล้ว เขาเป็นยังไงต่อคนรักของคุณ Page of Cups ไม่รู้อะไรเลยว่าคุณโกรธว่าคุณงอนอยู่นะคะ ก็เดินหน้าคุยยังคุยกับคุณ เจอคุณกินข้าวทำอะไรเหมือนเดิม แต่ไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ และทีนี้ดูคุณบ้าง คุณเป็นยังไง Seven of Wands เหมือนคุณรู้สึกเก็บความ เสียใจเอาไว้ในจิตใจ แล้วคุณก็พยายามจะก่อมัน ก่อสิ่งนั้นเป็นกำแพงเพื่อป้องกันตัวคุณแล้ว ตอนนี้คุณจะแบบ คุณจะทำอะไรเนี่ย ขอดูอีกหน่อย อ้าย โอ้ my god Death คุณจะบอกเลิกเขา แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น พอคุณบอกเลิกเขาแล้ว Two of Coin เขาก็จะทะเลาะกับคุณด้วยนะ แต่ไม่เลิก แต่เขาจะใช้อารมณ์หน่อยนะ ใช้อารมณ์หน่อย ใช้อารมณ์แบบ hardcore หน่อย แต่ก็ไม่เลิก พูดคุยกันแบบ หลักการและเหตุผลกันสักพักหนึ่งโต้เถียงกันสักพักหนึ่ง สุดท้ายแฟนคุณยอมศิโรราบให้คุณค่ะ สี่ไม้เท้าค่ะ พาคุณไปเที่ยว หรือมีการพูดเรื่องของการแต่งงาน หรือมีการกางแผนผังพิมพ์เขียวออกมาทุกอย่าง หรือว่าทุกวันนี้ฉันทำแบบเนี้ย ก็เพราะฉันต้องการแต่งงานกับเธอ ฉันรักเธอ ฉันต้องการมีชีวิตคู่กับเธอ จบสวย โอเคเลยนะ นะคะจบสวยจบสวยนะคะในเดือนนี้นะอ่ะ ดูคำแนะนำหน่อยสิ คำแนะนำของคุณค่ะ1ใบ Nine of Wands คุณอาจจะเป็นแบบช่วงนี้คุณอาจจะเหนื่อยล้าเนาะแล้วเหมือนกับมีปัญหาก็เป็นประเภทที่แบบทิ้งปัญหาออกมาเลยนะคะดูสิปล่อยให้เพลิงไหม้บ้านเนี่ยเอาเป็นว่าอ่ะทิ้งปัญหาไม่ควรทำอย่างนั้นมีอะไรควรพูดคุยกันส่วนเขาคำแนะนำของเขา Queen of Wands เนี่ยสนุกสนานร่าเริงจนลืมนึกถึงคนข้างหลังอันนี้เขาก็เป็นสิ่งที่เขาควรจะต้องไปตระหนักนะคะ ก็คือหมายถึงว่าทำอะไรไปโดยลืมนึกถึงความรู้สึกของคุณนั่นแหละเขาต้องไปตระหนักเรื่องนี้ นะคะอ่ะ โอเคก็ประมาณนี้เลยนะจ๊ะกับ คนมีคู่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ การงานการเงินของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะข้อแรกเลยค่ะข่าวดีของคุณใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์ที่จะหางานได้และเป็นงานที่ตรงตามความต้องการของคุณได้เงินอย่างที่คุณคิดเอาไว้ได้ตำแหน่งหน้าที่อย่างที่คุณคิดเอาไว้นะคะอ่ะส่วนข้อที่2ค่ะใครก็ตามนะคะที่เป็นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ คู่หูใหม่ นะคะที่มาช่วยงานคุณอย่างดีมากๆเลยเขาเป็นคนที่มีค่อนข้างมีหลักการและเหตุผลนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความเข้าใจถึงเรื่องของลักษณะงานนะคะแล้วคนคนนี้เหมือนมีดวงที่จะนำโชคมาให้คุณด้วยในเรื่องของการงานเนี่ยนะคะ คนคนนี้จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องงานของคุณที่ติดขัดอยู่นะตอนนี้เป็นคนดีมากๆเลยคนหนึ่งนะคะอาจจะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะที่เข้ามาช่วยแก้ไขงานของคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ข่าวอะไรเรื่องงานที่คุณรอคอยอยู่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งในเดือนนี้ของคุณก็คือว่างานของคุณจะค่อนข้างที่จะเยอะ มากมีโอกาสที่ทำไม่ทันนะคะเนี่ยและการเงินของคุณก็คือทำกันสนุกเลยงานเพราะว่าเงินจะเข้าตลอดนะคะมีโอกาสได้ไปสังสรรค์ได้เจอคนใหม่ๆนะคะได้เจอเขาเรียกนะได้เจอคนใหม่ๆมีเครดิตทำให้คุณมีเครดิตมากขึ้น ได้ออกสังคมใหม่ๆนะคะเจอคนมากขึ้นใครที่ทำงานเกี่ยวกับมีใครที่น้องคนไหนที่กำลังคิดจะสอบแอร์โฮสเตสในอนาคตคุณจะได้รับข่าวดีนะเนี่ย ข่าวดีอ่ะมีข่าวเข้ามาแบบมีสิทธิ์แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะอันนี้เข้ามาในจิตเลยนะ แล้วก็ ในเรื่องของ การเงินโชคลาภมีไหมเนี่ยมิถุนดูซิ ดูให้พิเศษ Tower ไม่น่าจะมี <laughs> ไม่มีสิไพ่ The Tower ไม่มีแต่ไพ่บอกให้เปิดเนี่ยแปลว่า เป็นทุกขลาภแน่ๆเลยใช่ไหมเพราะเห็นไพ่หนึ่งเหรียญใช่หรือเปล่า ถูกต้องค่ะเป็นทุกขลาภค่ะ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดคาดฝันนะคะอาจจะเกิดการเจ็บตัวเล็กน้อยแต่ว่า มันก็ เป็นทุกขลาภอะเจ็บก่อนแล้วได้เงินประมาณนี้เนาะ แต่ไงก็พยายามระมัดระวังตัวก่อนระมัดระวังตัวกันไว้ก่อนนะคะอย่าปล่อยให้ถึงขั้น เจ็บรุนแรงเนาะ นะคะ แล้วก็ ในเรื่องของใครที่รอเกี่ยวกับเรื่องของ เราสมมติเรา คุณทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องการรอเงิน แล้วเงินเนี่ยจะได้ไหมเดือนนี้ที่เขาดิวเอาไว้มีเกณฑ์ที่จะได้ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้นะ มีเกณฑ์ที่จะได้แต่บางเจ้าก็ เหมือนให้รอไปก่อนนะคะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าจะได้ทันทีทันใดเนาะบางเจ้าก็มาประนีประนอม นะประนอมหนี้อย่างนี้ต้องบอกงี้ประนอมหนี้นะคะมีเกณฑ์งานใหญ่งานบิ๊กเข้ามาบ้างไหมอันนี้ถามให้เพิ่ม โอ้ย3ดาบ งานเก่าเคลียร์ให้จบก่อนค่ะงานใหญ่บิ๊กเบิร์กอะไรที่ไหนยังไม่มีเข้ามานะอ่ะโอเคค่ะก็ ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะก็ใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ขอบคุณมากสำหรับทุกๆการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ